วันนี้นะครับจะเป็นรถ Benz W หนึ่งหนึ่งเจ็ด อยากเปลี่ยนชุดโช้คอัพใหม่ อยากได้ความนุ่มนวลนั่งสบาย เป็นชุดโช้คของ Tein รุ่น Endura Pro Plus นะครับปรับ สิบหก ระดับ สิ่งที่ได้ที่สัมผัสได้เลยก็คือในเรื่องของความนุ่มนวลความละมุน มันจะมีการเก็บซับแรงกระแทกรอยต่อถนนทางขรุขระเนี่ยเก็บได้เนียนพอสมควรเลย แล้วก็อาการแบบเด้งๆดึงๆโยนๆนะครับ เหล่านี้ก็ลดน้อยลง โอ้นิ่งครับ ไม่โยนเลยขึ้นมาปุ๊บอยู่ทีเดียว พอมันอยู่ปุ๊บเราก็สามารถที่จะเติมคันเร่งไปต่อได้นะครับผมก็ขับขี่นะครับมั่นใจขึ้น สวัสดีครับผมร้าน JEK_SUSPENSION นะครับผมก็วันนี้นะครับจะเป็นรถ Benz นะครับ W หนึ่งหนึ่งเจ็ด A Class นะครับผมก็อยากเปลี่ยนชุดโช้คอัพใหม่เพราะว่ารถคันนี้นะครับก็ใช้งานมาสักระยะแล้วแล้วก็เปลี่ยนล้อเป็นยางมานะครับยางบางนะครับอยากได้ความนุ่มนวลนั่งสบายนะครับตอนแรกอยากจะไปใส่โช้คสตัดที่ไปที่มาเฮ้ยไม่อยากได้ความแข็งกระด้างนะครับผมอยากได้ความนุ่มนวลนั่งสบายนะครับผมก็เป็นชุดโช้คของ Tein รุ่น Endura Pro Plus นะครับปรับ สิบหก ระดับนะครับผมใช้กับสปริงเดิม สำหรับตัวนี้นะครับผม Tein รุ่นนี้นะครับตรงรุ่น ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับตัวนี้เป็น Tein รุ่น Endura Pro Plus นะครับปรับ สิบหก ระดับนะครับผมก็ตรงนี้จะเป็นหัวปรับนะครับปรับนุ่มปรับหนึบได้ สิบหก ระดับทั้งหน้าและหลังนะครับผมก็อันนี้จะเป็นในส่วนของคู่หน้านะครับผมในส่วนของ Tein นะครับผมงานค่อนข้างเนียนอยู่แล้วนะครับพวกรอยเชื่อมสีต่างๆนะครับผมงานเนียนอยู่แล้วนะครับผม โอเคอันนี้สำหรับด้านหน้านะครับผมส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับผมก็ปรับนุ่มปรับหนึบ สิบหก ระดับเหมือนกันนะครับผมก็จะผู้ใช้กับสปริงเดิมๆเน้นความนุ่มนวลนั่งสบายนะครับผมสำหรับรถ Benz A Class คันนี้ โอเคครับผมก็สิ่งที่เราจะเปลี่ยนนะครับที่เราเบิกมานะครับของลูกค้าชำรุดนะครับผมก็เป็นเบ้าหัวโช้ค ด้านหน้า นะครับเป็นเบ้าเอ่อร้านอะไรบอกว่ามันเป็นเบ้านอกแต่ว่าไม่ใช่ของแท้นะอันนี้ต้องแจ้งเลย นะครับผมแต่ก็ถ้าของแท้ก็มีแต่ต้องเบิกนะครับแต่พวกนี้จะเป็นของแท้หมดนะครับพวกยางกันฝุ่นด้านหลังนะครับด้านหน้านะครับยางกันฝุ่นหน้ามาพร้อมลูกยางกระแทกนะครับมาด้วยกัน โอเคเรียบร้อยนะครับผมที่สิ่งที่เบิกมาก็เดี๋ยวติดตั้งเสร็จนะครับก็มาดูอีกทีนึงว่า feeling จะเป็นยังไงนะครับผมการขับขี่การเก็บซับแรงกระแทกรอยต่อถนนการขึ้นลงคอสะพานนะครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวติดตามชมครับ ผมก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับสำหรับรถ ซี แอล เอ คันนี้นะครับใส่ชุดโช้คหน้าหลังนะครับเป็นของ Tein ปรับ สิบหก ระดับนะครับแล้วก็เปลี่ยนพวกเบ้ายางกันฝุ่นลูกยางกันกระแทกต่างๆนะครับผมก็เปลี่ยนเป็นของแท้เต็มระบบคันนี้นะครับต้องการความนุ่มนวลนั่งสบายปรับให้อยู่ประมาณหน้าอยู่ประมาณเบอร์สิบข้างหลังเบอร์แปดข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวขอเอานุ่มไปเลยเพราะว่าพี่เขาบอกว่าเอาเน้นนุ่มไปเลยนะครับไม่ปรับแล้วเพราะว่าข้างหลังเนี่ยเวลาปรับมันปรับยากมันต้องถอดโช้คออกมาแล้วค่อยปรับส่วนด้านหน้าเนี่ยเปิดฝากระโปรงเห็นตัวปรับแล้วก็สามารถที่จะปรับได้เลยอันนี้ล้อยางก็เป็นยางบางมีความตึงความแน่นหน่อยนะครับผมก็แต่ใส่ชุดโช้คชุดนี้ถือว่ายังนั่งสบายอยู่นะ เออ มีความนุ่มมีความเนียน ไม่ตึงตังครับโช้คเดิมพี่เขาไม่ไหวแล้วนะครับผมก็ใช้มาเป็นเป็นแสนโลแล้วข้างหน้าแบบมันไม่คืนตัวแล้วแต่ส่วนข้างหลังนะครับแบบ เด้งสวนมือมากๆนะครับผมรถอ่าโช้คค่อนข้างที่จะมีความแข็งกระด้าง โอเค ก็ตอนนี้ตั้งศูนย์เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปลองในเรื่องของการใช้ความเร็วขึ้นคอสะพานลงคอสะพานนะครับผมก็ feeling เป็นยังไงบ้าง โอเค สิ่งที่ได้ที่สัมผัสได้เลยก็คือในเรื่องของความนุ่มนวลความละมุนของรถ นะครับมันจะมีการเก็บซับแรงกระแทก รอยต่อถนนทางขรุขระเนี่ยเก็บได้เนียนพอสมควรเลยนะครับแล้วก็อาการแบบ เด้งเด้งดึงดึงโยนโยนนะครับเหล่านี้ก็ลดน้อยลงนะครับผมก็ขับขี่กระชับมั่นใจขึ้น เมื่อกี้นี้ได้ลองมานะครับในการขึ้นลงคอสะพานในการใช้ความเร็ว การชูดขึ้นคอสะพานนะครับรถค่อนข้างมีความกระชับมีความนิ่งพอสมควรเลย อ่า อย่างพวกรอยต่อพวกนี้เก็บได้เนียนครับสำหรับโช้ค Tein นะครับในยางล้อใหญ่ๆยางบางๆนะครับก็ยังเก็บได้เนียนนะครับผมสำหรับโช้ค Tein ขึ้นคอสะพานตรงนี้ โอ้นิ่งครับไม่โยนเลยนะครับก็ขึ้นมาปุ๊บ ตึ๊บอยู่ทีเดียวนะผมก็พอมันอยู่ปุ๊บเราก็สามารถที่จะเติมคันเร่งไปต่อได้นะครับผมโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปแต่งในการทรงตัวรถ นะครับ ก็คือขึ้นมาปุ๊บนิ่งเลย ไปต่อได้สบายๆ โอเคเดี๋ยวจะวนเท่านี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าลูกค้าท่านนี้มา อ่าตั้งแต่บ่ายแล้ว <laughs> เสร็จซะเย็นเลยนะผมรอของรออะไรนะครับอะไรตอนแรกก็พี่เขากะจะเอ่อซื้อมาเปลี่ยนนะครับแต่ว่าทีนี้เราไม่รู้ว่าเราจะต้องเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับมันต้องถอดออกมาเช็คเลยว่าอะไรมันเสียเสียบ้างนะครับเราถึงจะเปลี่ยนไล่เปลี่ยนกันทีละจุดทีละจุดพอมาไล่เช็คปุ๊บนู่นเสียนี่เสียแล้วก็ค่อยเบิกของอีกทีหนึ่งนะครับผมก็อาจจะใช้เวลาหน่อยในการรอของ อืมโอเคถือว่า feeling ค่อนข้างนุ่มนะสำหรับชุดโช้ค Tein ตัวนี้ นุ่มนั่งสบาย เพราะว่าพี่เขามี ลูกเล็กด้วยนะครับสำหรับคันนี้ โอเคผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับรถ Benz CLA คันนี้นะครับผม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งเจ็ด ใส่ชุดโช้คของ Tein รุ่น Endura Pro Plus นะครับปรับ สิบหก ระดับใช้กับสปริงเดิมนะครับผมก็เน้นความนุ่มนวลนั่งสบายทรงรถก็จะเป็นทรงเดิมนะครับประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าเราใช้กับสปริงเดิมๆนะครับเน้นนุ่มเน้นนั่งสบายนะครับผมก็ต้องเป็นชุดโช้คอัพของตัว TeinEnduraproplus เท่านั้นนะครับผมสำหรับรถยุโรปนะครับต้องการความนุ่มนวลนั่งสบายสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเปลี่ยนชุดโช้คอัพใหม่เพิ่มความนุ่มนวลนั่งสบายความนิ่งความแน่นสามารถโทรมาปรึกษาผมได้นะครับผมร้านผม JEK Suspension นะครับอยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งถนนบางแวกจรัญสิบสามเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า ห้า สอง สี่สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับ